เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าบางทีแค่คำพูดประโยคเดียวเนี่ย มันสามารถเปิดประตูไปสู่เรื่องราวที่ใหญ่กว่าที่เราคิดได้เลยนะ โดยเฉพาะเรื่องของมุมมอง การรับรู้ของเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ผ่านปริศนาเล็กๆ แต่แบบน่าสนใจมากๆเลย เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย เรื่องของเรื่องเนี่ย มันเริ่มจากประโยคสั้นๆ แค่ประโยคเดียวเลยครับ ที่ไปเจอมาในโลกออนไลน์ คือมันเหมือนเป็นแค่ชิ้นส่วนเล็กๆ ของจิ๊กซอว์ที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย และประโยคนั้นก็คือ เคยเห็นบางที่แปลว่า ไวรัสเพิ่มจำนวน ลองฟังดูดีๆสิครับ ไวรัสเพิ่มจำนวน โห แค่ฟังคำนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วใช่ไหมครับ มันให้ความรู้สึกแบบ ชวนให้กังวลแปลกๆ คำถามก็คือ แล้วไอ้เจ้าไวรัสเพิ่มจำนวนเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พอได้ยินคำนี้ปุ๊บเนี่ย ภาพแรกที่เข้ามาในหัวคืออะไรกันครับ อาวุธชีวภาพนี้หรอ หรือว่าเป็นมัลแวร์ในคอมพิวเตอร์ที่แบบโคตรอันตราย หรืออาจจะเป็นตัวอะไรสักอย่างในหนังผีหนังสยองขวัญหรือเปล่า แต่จะบอกว่าคำตอบจริงๆเนี่ยนะ อาจจะไม่ใช่แบบที่คิดกันไว้เลย คือที่มาของมันนี่เซอร์ไพรส์มาก บอกเลย เอาละครับ เฉลยเลยดีกว่า ที่มาของคำคำนี้เนี่ย มันมาจากการคุยกันเรื่องของวิเศษ จากโลกของตัวการ์ตูนที่เรารักกันทั่วบ้านทั่วเมือง โดราเอมอนครับ ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน วลีที่ฟังดูน่ากลัวสุดๆ นี่แหละ มาจากโลกของการ์ตูนที่สดใสอย่างโดราเอมอนนี่เอง โห คือมันคนละขั้วเลยเนอะ ระหว่างคำพูดกับที่มาของมัน น่าสนใจมากๆ ทีนี้มาดูบริบทแบบเต็มๆกันครับ คือประโยคนี้เนี่ยมันมาจากวิดีโอที่เขาคุยกันเรื่องของวิเศษของโดราเอมอน แต่เป็นชิ้นที่คนญี่ปุ่นเขาโหวตกันว่าน่ากลัวที่สุดเลยนะ แล้วคำว่าไวรัสเพิ่มจำนวนนี่แหละ คือคำแปลของชื่อของวิเศษชิ้นนั้นนั่นเอง เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันอีกหน่อยดีกว่า ว่าทำไมแค่ชื่อเฉยๆเนี่ยถึงสร้างความรู้สึกน่ากลัวได้ขนาดนี้ เรามาดูกันครับว่าพลังของคำมันทำงานยังไง เรามาลองแยกคำนี้เป็นสองส่วนดูนะ ส่วนแรก เพิ่มจำนวน แค่คำนี้มันก็ให้ความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่มันโตเร็วมากๆนะ แบบทวีคูณจนเราคุมไม่อยู่แล้วอะรู้สึกเหมือนมันจะทะลักออกมาแล้วอะแล้วพอมาเจอส่วนที่สองไวรัส โอ้โห คำนี้คำเดียวมันคือภาพของภัยร้ายที่มองไม่เห็นที่มันแพร่เชื้อทำลายเราจากข้างในใช่ไหมครับ พอเอาสองคำนี้มารวมกัน ไวรัสเพิ่มจำนวนปึ้ง ในหัวเรานี่กลายเป็นภาพของหายนะที่แบบทั้งอันตรายทั้งหยุดไม่ได้ขึ้นมาทันทีเลย และนี่แหละครับ คือประเด็นสำคัญของเรื่องนี้เลย มันคือสิ่งที่เรียกว่าไวรัสแห่งการรับรู้ครับ มาแสดงให้เห็นแล้วว่าจริง ๆ แล้วภาษาเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่แค่บอกว่าอะไรเป็นอะไรนะ แต่มันสามารถสร้างหรือเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อสิ่งนั้นไปได้เลย แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะ เห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่ามันทำงานยังไง คือตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นแค่ของวิเศษชิ้นหนึ่ง อาจจะไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลยก็ได้ แต่พอโดนแปะป้ายชื่อว่า ไวรัสเพิ่มจำนวนเข้าไปเท่านั้นแหละ โอ้โห ความรู้สึกน่ากลัวของชื่อเนี่ย มันเข้ามาครอบงำทุกอย่างเลย มันกลบฟังก์ชันจริง ๆ ของของชิ้นนั้นไปซะมิดเลยครับ สุดท้ายแล้วของวิเศษชิ้นนั้นก็เลยกลายเป็นของที่น่ากลัวไปโดยปริยาย
ทีนี้เรามาดูกันครับว่า ไอ้ตัวอย่างเล็กๆ แค่นี้เนี่ย มันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับพลังของชื่อและภาษาที่มันยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด
บทเรียนที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือ ชื่อเนี่ยมันไม่ใช่แค่ป้ายบอกเฉยๆนะ แต่มันคือกรอบที่เอาไว้ครอบความคิดและมุมมองของเราเลย ภาษาเนี่ยสามารถเปลี่ยนของธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นของที่น่ากลัวได้เลยครับ ความน่ากลัวมันไม่ได้อยู่ที่ตัวของสิ่งนั้นนะ แต่มันอยู่ในคำที่เราใช้อธิบายมันต่างหาก และเรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยว่า การแปลเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนคำจากภาษาหนึ่งไปอีกภาษาหนึ่ง แต่มันคือการส่งต่อความรู้สึกและมุมมองไปด้วย สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ ลองมองไปรอบๆตัวเราดูสิ ว่ามีอะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเรา ที่มันดูน่ากลัวขึ้นมา เพียงเพราะชื่อที่เราตั้งให้มัน